จัดอันดับกับ PN ภูมิใจเสนอ 10 อันดับ อาวุธต่อต้านอากาศยาน ที่มีชื่อเสียง ทั้งระบบขีปนาวุธและปืนใหญ่ ช่วยสนับสนุนเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณาระหว่างคลิปนะครับ ไปชมคลิปต่อกันครับ การจัดอันดับอาวุธต่อต้านอากาศยาน เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เนื่องจากประสิทธิภาพของอาวุธขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ระยะทำการ ขีดความสามารถในการทำลายเป้าหมาย และความทันสมัยของเทคโนโลยี อย่างไรก็ตาม นี่คือรายชื่อ 10 อาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีชื่อเสียง และทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์และยุคปัจจุบัน โดยครอบคลุมทั้งระบบขีปนาวุธและปืนใหญ่ครับ อันดับที่ 10 ระบบขีปนาวุธ FIM 92 Stinger ระบบขีปนาวุธ FIM 92 Stinger เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศประทับบ่าแบบ MANPAD หรือ Man Portable Air Defense System ที่ผลิตโดยบริษัทไรทอน ของสหรัฐอเมริกา ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ประสบความสำเร็จ และทรงอิทธิพลที่สุดในโลก จรวดสติงเกอร์ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทหารราบ สามารถต่อกรกับภัยคุกคามทางอากาศในระดับต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น เครื่องบินโจมตี เฮลิคอปเตอร์ และโดรน สติงเกอร์ใช้ระบบนำวิถีแบบอินฟราเรด โดยหัวรบจะล็อกเป้าหมายด้วยการตรวจจับความร้อน จากเครื่องยนต์ของอากาศยาน เมื่อยิงออกไปแล้ว ระบบจะติดตามเป้าหมายด้วยตัวเอง ทำให้ผู้ยิงสามารถเปลี่ยนไปหาที่กำบัง หรือเตรียมพร้อมสำหรับเป้าหมายต่อไปได้ หัวรบของสติงเกอร์เป็นแบบระเบิดแรงสูง และมีชนวนระเบิดแบบกระทบ โดยหัวรบจะระเบิดเมื่อชนกับเป้าหมาย มีระยะยิงหวังผลที่ประมาณ 4-8 กิโลเมตร และมีเพดานบินสูงสุดประมาณ 3,800 เมตร สติงเกอร์มีระบบ Identification Friend or Foe ซึ่งช่วยให้ผู้ยิงสามารถแยกแยะ ระหว่างอากาศยานฝ่ายเดียวกันกับฝ่ายข้าศึกได้ เพื่อป้องกันการยิงพลาดใส่ฝ่ายเดียวกัน จรวดสติงเกอร์ได้รับการพิสูจน์ประสิทธิภาพในหลายความขัดแย้งทั่วโลก เช่น สงครามโซเวียตอัฟกานิสถาน สงครามฟอล์กแลนด์ และสงครามในยูเครน กองทัพไทยมีการจัดหาจรวดสติงเกอร์เข้าประจำการในกองทัพบกและนาวิกโยธิน โดยใช้เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับเบื้องต้น เพื่อป้องกันภัยคุกคามทางอากาศในระยะใกล้ และในพื้นที่ที่ไม่สามารถติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศขนาดใหญ่ได้ ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตนเองของหน่วยรบทั่วไป ได้อย่างมีนัยสำคัญครับ อันดับที่ 9 ระบบขีปนาวุธโคตาน ระบบขีปนาวุธโคตาน เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นแบบเคลื่อนที่ ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยฝรั่งเศส ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1960 มีชื่อเสียงในด้านความสามารถในการใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ และการตอบสนองที่รวดเร็ว ต่อภัยคุกคามทางอากาศในระดับต่ำถึงปานกลาง คำว่าโคตาน มาจากภาษาฝรั่งเศส ที่ใช้เรียกงูหางกระดิ่ง ซึ่งสะท้อนถึงการโจมตีที่รวดเร็วและแม่นยำของระบบ ระบบโคตาน ใช้เรดาร์แบบ Pulse Doppler ในการตรวจจับเป้าหมายทางอากาศรอบทิศทางในระยะไกล ซึ่งสามารถแยกแยะเป้าหมายที่บินต่ำจากสภาพแวดล้อมได้ เมื่อตรวจจับเป้าหมายได้แล้ว จะใช้เรดาร์อีกตัวในการติดตามเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง และส่งข้อมูลไปยังขีปนาวุธ ขีปนาวุธของโคตานคือ VT-1 ซึ่งเป็นขีปนาวุธความเร็วสูง สามารถทำความเร็วได้ถึง 3.5 มัคหรือประมาณ 1,200 เมตรต่อวินาที และมีพิสัยการยิงไกลสูงสุดประมาณ 11 กิโลเมตร ระบบควบคุมการยิงของโคตาน มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และสามารถยิงขีปนาวุธเข้าสกัดกั้นได้ ภายในเวลาไม่กี่วินาทีหลังจากการตรวจจับ ระบบนี้ได้รับการออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง สามารถติดตั้งได้บนรถบรรทุก รถหุ้มเกราะ หรือบนเรือรบ ซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว กองทัพอากาศไทย ได้จัดหาระบบขีปนาวุธโคตาน เข้าประจำการ เพื่อใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศ ให้กับฐานทัพอากาศ และพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถ ในการต่อต้านภัยคุกคามจากอากาศยาน เฮลิคอปเตอร์ และโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อันดับที่ 8 ระบบป้องกันภัย Pantsir S1 ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Pantsir S1 หรือ NATO Code เรียกว่า SA-22 Greyhound เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ถึงปานกลาง แบบขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ที่ผลิตโดยบริษัท KBP Instrument Design Bureau ของรัสเซีย ความโดดเด่นของ Pantsir S1 คือการรวมระบบอาวุธที่หลากหลาย ไว้บนยานพาหนะคันเดียว ทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่ขีปนาวุธร่อน ระเบิดนำวิถี เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ ไปจนถึงโดรน Pantsir S1 มีปืนใหญ่กล ลำกล้องคู่ ขนาด 30 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอก ที่มีอัตราการยิงสูงถึง 40 นัดต่อวินาที หรือประมาณ 2,500 นัดต่อนาที ต่อกระบอก ซึ่งช่วยสร้างม่านกระสุนที่หนาแน่น เพื่อทำลายเป้าหมายในระยะไกล ติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีพื้นสู่อากาศ 57E6 จำนวน 12 นัด โดยแต่ละนัดมีความเร็วสูงมาก และมีพิสัยการยิงสูงสุดถึง 20 กิโลเมตร และสามารถสกัดกั้นเป้าหมายที่บินอยู่ได้สูงถึง 15 กิโลเมตร มีระบบเรดาร์แบบ phased array ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 36 กิโลเมตร และยังสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ทำให้สามารถสั่งยิงได้แม่นยำและรวดเร็ว ระบบ Panzer S1 ทำงานในลักษณะผสมผสาน โดยใช้ระบบเรดาร์และระบบกล้องออปโทรนิกในการตรวจจับและติดตามเป้าหมาย เมื่อพบเป้าหมายแล้ว ระบบจะคำนวณระยะทางและความเร็วของเป้าหมาย และตัดสินใจว่าจะใช้ขีปนาวุธในการยิงสกัดกั้นในระยะไกล หรือใช้ปืนใหญ่กลในการยิงในระยะใกล้ ทำให้มีโอกาสสำเร็จในการทำลายเป้าหมายสูงมาก ตัวระบบสามารถทำงานได้ทั้งแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ และสามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่น ๆ ได้ เช่น ระบบขีปนาวุธพิสัยไกล อย่าง S-400 เพื่อสร้างการป้องกันภัยทางอากาศหลายชั้น Panzer S1 มีการใช้งานอย่างแพร่หลายในหลายประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการสกัดกั้นจรวด ระเบิดนำวิถี และอากาศยานไร้คนขับ แม้จะเคยมีรายงานว่า ถูกโจมตีจากโดรนในบางกรณี แต่ Panzer S1 ก็ยังคงเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลกในปัจจุบันครับ อันดับที่ 7 ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานโอลิคอน GDF 007 ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานโอลิคอน GDF 007 เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ถึงปานกลางที่ทันสมัย พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Rheinmetall Air Defense ของสวิตเซอร์แลนด์ ถือเป็นหนึ่งในอาวุธหลักของกองทัพบกไทยสำหรับภารกิจป้องกันภัยทางอากาศ โอลิคอน เป็นปืนใหญ่ลำกล้องคู่ขนาด 35 มิลลิเมตร ที่มีอัตราการยิงสูงถึง 1,100 นัดต่อนาที เมื่อทั้งสองลำกล้องทำงานพร้อมกัน ซึ่งช่วยสร้างกำแพงกระสุนที่มีประสิทธิภาพในการสกัดกั้นอากาศยานได้ ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิง Skyguard 3 หรือ Super Fledermaus ซึ่งประกอบด้วยเรดาร์ตรวจจับ เรดาร์ติดตามเป้าหมาย และกล้องโทรทรรศน์ ที่สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้สามารถตรวจจับ ระบุ และติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ หนึ่งในเทคโนโลยีที่โดดเด่นของปืนรุ่นนี้คือ การใช้กระสุน AHEAD ซึ่งเป็นกระสุนที่ตั้งเวลาได้ โดยจะปล่อยลูกปรายขนาดเล็กจำนวนมากออกมากลางอากาศ ก่อนถึงเป้าหมายเพียงเล็กน้อย ทำให้โอกาสในการทำลายเป้าหมายสูงขึ้นมาก แม้จะเป็นปืนใหญ่แบบลากจูง แต่ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว และสามารถตั้งปืนเพื่อยิงได้ภายในเวลาไม่กี่นาที กองทัพบกไทย ได้นำเข้าระบบป้องกันภัยทางอากาศโอลิคอน GDF 007 พร้อมกับเรดาร์สกายการ์ด 3 เข้าประจำการตั้งแต่ปี 2561 โดยจัดเป็นกำลังหลักของกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน มีบทบาทสำคัญในการป้องกันพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ เช่น สนามบินหรือฐานทัพ และยังเป็นกำลังหลักในการรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศสมัยใหม่ เช่น เฮลิคอปเตอร์โจมตี เครื่องบินโจมตีขนาดเบา และโดรนประเภทต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อันดับที่ 6 ระบบขีปนาวุธ SA-2 Guideline ระบบขีปนาวุธ SA-2 Guideline ในชื่อรหัสโซเวียตคือ S-75 Vina เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่พัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงทศวรรษ 1950 และกลายเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลาย และมีอิทธิพลมากที่สุดในยุคสงครามเย็น ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน SA-2 Guideline ได้สร้างชื่อเสียงขึ้นจากบทบาทสำคัญในความขัดแย้งหลายครั้งทั่วโลก และถือเป็นต้นแบบของระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานในยุคถัดมา SA-2 ไม่ได้ใช้ระบบนำวิถีแบบยิงแล้วลืม แต่ใช้ระบบควบคุมด้วยคำสั่งจากเรดาร์บนภาคพื้นดิน โดยเรดาร์จะติดตามทั้งตัวขีปนาวุธและเป้าหมาย จากนั้นจะส่งสัญญาณวิทยุ เพื่อสั่งให้ขีปนาวุธปรับเส้นทางการบิน เพื่อเข้าสกัดกั้นเป้าหมาย มีพิสัยการยิงสูงสุดประมาณ 45 กิโลเมตร และสามารถสกัดกั้นเป้าหมายที่บินได้สูงถึง 20,000 เมตร ซึ่งถือว่าสูงมากในยุคนั้น ขีปนาวุธของ SA-2 มีขนาดใหญ่และใช้เชื้อเพลิงขับดัน 2 ขั้นตอน ทำให้มีความเร็วสูงถึง 3.5 มัค และมีหัวรบขนาดใหญ่ที่สามารถทำลายอากาศยานขนาดใหญ่ได้ แม้ว่าในปัจจุบันระบบ SA-2 จะถูกจัดเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่า และมีความเสี่ยงที่จะถูกตอบโต้ด้วยเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แต่ระบบนี้ก็ยังคงถูกใช้งานอยู่ในบางประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มที่ได้รับถ่ายทอดอาวุธจากสหภาพโซเวียตครับ อันดับที่ 5 ระบบป้องกันภัยไอรอนโดม ระบบป้องกันภัยไอรอนโดม เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศเคลื่อนที่ระยะสั้น ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยประเทศอิสราเอล โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการสกัดกั้น และทำลายภัยคุกคามทางอากาศ ที่ยิงเข้ามาในระยะใกล้ เช่น จรวด กระสุนปืนใหญ่ และลูกระเบิดจากปืนครก ระบบนี้ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System และ Israel Aerospace Industry ของอิสราเอล และกลายเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันพลเรือน และโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ ระบบไอรอนโดมได้รับการรายงานว่า มีอัตราความสำเร็จในการสกัดกั้นจรวดที่มุ่งหน้าสู่พื้นที่เป้าหมายสูงกว่า 90%ระบบมีความฉลาดในการวิเคราะห์วิถีการโคจรของจรวด และเลือกที่จะสกัดกั้นเฉพาะจรวดที่เป็นภัยคุกคามจริงๆเท่านั้น ซึ่งทำให้สามารถรับมือกับการโจมตีที่มีจรวดจำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธทาเมียแต่ละนัดมีราคาค่อนข้างสูง ในขณะที่จรวดโจมตีมีราคาถูกกว่ามาก ทำให้เกิดความไม่สมดุลในแง่ของต้นทุน ระบบไอรอนโดมถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามระยะสั้นเท่านั้น และไม่สามารถรับมือกับจรวดหรือขีปนาวุธพิสัยไกลได้ หากมีการโจมตีด้วยขีปนาวุธจำนวนมหาศาลพร้อมกันในระยะประชิด อาจเกินขีดความสามารถของระบบที่จะสกัดกั้นได้ทั้งหมด แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นกระสุนปืนครก แต่ด้วยความเร็วของกระสุนปืนครกที่สูง และการโจมตีในระยะประชิด ทำให้บางครั้งระบบอาจมีเวลาไม่เพียงพอที่จะตอบโต้ได้อย่างเต็มที่ ระบบไอรอนโดมเป็นส่วนสำคัญของระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล โดยมีฐานยิงหลายแห่งตั้งอยู่ทั่วประเทศ และถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องในความขัดแย้งกับกลุ่มติดอาวุธ เช่น ฮามาส และกลุ่มยิฮัดอิสลามในปาเลสไตน์ อันดับที่ 4 ระบบขีปนาวุธ THAAD Theater High Altitude Area Defense ระบบขีปนาวุธ THAAD เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธแบบเคลื่อนที่ที่พัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกา ผลิตโดยบริษัทล็อกฮีดมาติน โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อสกัดกั้นและทำลายขีปนาวุธทางยุทธวิธี ในระยะสุดท้ายของการเดินทาง ซึ่งจะเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศระดับสูง THAAD ได้รับการออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากขีปนาวุธพิสัยใกล้ และพิสัยกลาง ทำให้เป็นส่วนสำคัญของเครือข่ายป้องกันขีปนาวุธแบบหลายชั้น ของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร เทคโนโลยี Hit to Kill เป็นจุดเด่นของระบบ THAAD ที่ใช้พลังงานจลน์ จากการพุ่งชนเป้าหมาย เพื่อทำลายขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้ามา ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้หัวรบระเบิด และลดความเสี่ยงจากการระเบิดของสารเคมี หรืออาวุธนิวเคลียร์ของเป้าหมาย สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้ ในชั้นบรรยากาศระดับสูง และในชั้นบรรยากาศระดับต่ำ ทำให้สามารถทำลายขีปนาวุธของข้าศึกได้ ก่อนที่จะเข้าสู่ระยะที่อันตราย ด้วยการติดตั้งบนรถบรรทุก ทำให้ระบบ THAAD สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว ไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ THAAD ถูกนำไปประจำการในหลายพื้นที่สำคัญทั่วโลก โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ และในตะวันออกกลาง เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากขีปนาวุธของอิหร่าน การติดตั้งระบบ THAAD ในบางประเทศ ได้กลายเป็นประเด็นสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เนื่องจากความสามารถของเรดาร์ที่ทรงพลัง และพิสัยการตรวจจับที่กว้างขวาง ทำให้ชาติมหาอำนาจอื่น ๆ มองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของตนครับ อันดับที่ 3 ระบบขีปนาวุธโบฟอร์ 40 มิลลิเมตร ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานโบฟอร์ 40 มิลลิเมตร เป็นหนึ่งในปืนใหญ่ที่โดดเด่น และมีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์การรบ ถูกออกแบบครั้งแรกโดยบริษัทโบฟอร์ของสวีเดน ในช่วงทศวรรษ 1930 และได้กลายเป็นมาตรฐานสำหรับปืนต่อสู้อากาศยานขนาดกลาง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ปืนรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญในการป้องกันภัยทางอากาศ ทั้งทางบกและทางทะเล และยังคงถูกใช้งานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน โดยมีการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ โบฟอร์ 40 มิลลิเมตร พัฒนาขึ้นในทศวรรษ 1930 โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นอาวุธต่อสู้อากาศยานที่มีความน่าเชื่อถือ และยิงได้อย่างรวดเร็ว มีชื่อเสียงในเรื่องความทนทาน ความน่าเชื่อถือ และประสิทธิภาพในการยิง โดยมีการใช้งานอย่างแพร่หลาย ในกองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โบฟอร์ 40 มิลลิเมตร กลายเป็นอาวุธคู่กายของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และกองทัพเรืออังกฤษ ในการป้องกันการโจมตีทางอากาศจากเครื่องบินข้าศึก โดยติดตั้งอยู่บนเรือรบเกือบทุกประเภท ทั้งเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือรบ และเรือพิฆาต นอกจากนี้ยังถูกใช้งานอย่างกว้างขวางบนภาคพื้นดิน เพื่อป้องกันเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เช่น สนามบินหรือฐานทัพ กองทัพไทย เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานโบฟอร์ 40 มิลลิเมตรมาอย่างยาวนาน โดยที่ยังคงเป็นกำลังสำคัญของหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพบก ปัจจุบันกองทัพบกไทย ได้มีการดำเนินการซ่อม ปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพ ปืนใหญ่โบฟอร์ 40 มิลลิเมตรภายในประเทศ โดยความร่วมมือกับภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาในไทยเองด้วยครับ อันดับที่ 2 ระบบขีปนาวุธ MIM 104 Patriot ระบบขีปนาวุธ MIM 104 Patriot เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลาง ที่ถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา ผลิตโดยบริษัทไรทอน ถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย และเป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลก ถูกออกแบบมาเพื่อต่อต้าน และทำลายขีปนาวุธทางยุทธวิธี ขีปนาวุธร่อน และอากาศยานของข้าศึก ระบบ Patriot ทำงานในลักษณะครบวงจร และเคลื่อนที่ได้ ประกอบด้วยส่วนประกอบหลักดังนี้ เรดาร์อเนกประสงค์ AN/MPQ 53/65 เป็นเรดาร์แบบ phased array ที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการตรวจจับ ติดตาม และนำวิถีขีปนาวุธในเวลาเดียวกัน สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าหมาย และติดตามได้หลายสิบเป้าหมายพร้อมกัน ศูนย์ควบคุมการยิง Engagement Control Station เป็นศูนย์บัญชาการที่ประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์และควบคุมการยิง รถยิง แต่ละแท่นยิงสามารถบรรจุขีปนาวุธได้หลายนัด สามารถติดตั้งได้บนรถบรรทุก ทำให้มีความคล่องตัวสูง ขีปนาวุธมีหลายรุ่น โดยรุ่นที่ทันสมัยที่สุดคือ Patriot Advanced Capability 3 ซึ่งใช้เทคโนโลยีการพุ่งชนโดยตรงที่มีความแม่นยำสูง ระบบ Patriot ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพของประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการยอมรับในประสิทธิภาพของระบบครับ อันดับที่ 1 ระบบขีปนาวุธ S-400 Triumph ระบบขีปนาวุธ S-400 Triumph ในชื่อรหัสนาโต SA-21 Growler เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยไกลรุ่นล่าสุดของรัสเซีย พัฒนาโดยบริษัทอัลมาสอันตี ถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลก และถูกออกแบบมาเพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ S-400 ได้รับการยกย่องในด้านความสามารถ ในการต่อต้านและทำลายเป้าหมายทางอากาศที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินล่องหน ขีปนาวุธร่อน และขีปนาวุธทางยุทธวิธี S-400 เป็นระบบที่สามารถใช้งานขีปนาวุธได้หลายประเภทพร้อมกัน ซึ่งช่วยให้สามารถรับมือกับเป้าหมายในระยะต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถสลับใช้ขีปนาวุธได้ถึง 4 ชนิดในระบบเดียวกัน ใช้เรดาร์แบบ Passive Phased Array ที่ทันสมัย สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะทางที่ไกลมาก และสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง 100 เป้าหมาย และนำวิถีขีปนาวุธเพื่อทำลายเป้าหมายได้สูงสุด 36 เป้าหมายในเวลาเดียวกัน ระบบ S-400 สามารถติดตั้งบนรถบรรทุก และสามารถเตรียมพร้อมสำหรับการยิงได้ ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ทำให้มีความคล่องตัวสูง S-400 สามารถสกัดกั้นเป้าหมายที่มีความเร็วสูงมากได้ เช่น ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งถือเป็นขีดความสามารถที่โดดเด่นอย่างยิ่ง S-400 Triumph ถือเป็นหัวใจของระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย และเป็นสินค้าส่งออกทางการทหารที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ปัจจุบัน มีหลายประเทศที่จัดซื้อและใช้งานระบบนี้ ซึ่งการจัดซื้อระบบ S-400 ได้กลายเป็นประเด็นสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เนื่องจากความสามารถในการเปลี่ยนสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคครับ และนี่ก็คือรายชื่อ 10 อาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีชื่อเสียง และทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์และยุคปัจจุบัน โดยครอบคลุมทั้งระบบขีปนาวุธและปืนใหญ่ครับ หากมีข้อมูลจุดไหนผิดพลาด ทางทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไร พูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ